วิธีการทานสละ ให้ง่ายขึ้น โดยการนำ สละมาใส่ กระป๋อง ใส่กระป๋อง ไม่ต้องใส่เยอะ เอาให้เขย่าได้ แล้วก็เขย่า เขย่า เปลือกแข็งๆ หนามแข็งๆ มันก็หายไป มันก็ง่ายต่อการแกะ เราก็จับได้ สามารถจับได้ แกะออกง่าย กินได้ง่ายๆ จั่งบ่ปักมือเวลาเราปอก ปอกง่ายๆ